สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องพิมพ์รุ่น วาย เก้าสิบสอง นะคะ เครื่องพิมพ์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องพิมพ์ระบบความร้อนไม่ใช้หมึกเลยค่ะ พิมพ์ได้ทั้งฉลาก โลโก้ ป้ายราคา บาร์โค้ด คิว อาร์ Code และที่อยู่ลูกค้าค่ะ มีหน้ากว้างมากถึง หนึ่งร้อย มิลนะคะ ทำให้รองรับการพิมพ์ใบปะหน้าของขนส่ง แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆ ได้หลากหลายเว็บเลยค่ะ เครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะคะ จะสั่งพิมพ์ทางคอมพิวเตอร์ได้อย่างเดียวค่ะ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย ยู เอส บี นะคะ สำหรับ label หรือว่าสติกเกอร์ die-cut ที่ใช้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งแบบม้วนและก็แบบพับเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังรองรับการสั่งพิมพ์ผ่าน Word Excel สามารถที่จะดึงข้อมูลที่อยู่ลูกค้าเยอะๆ มาสั่งปริ้นทีเดียวได้ค่ะ ปริ้นที่อยู่ธรรมดานะคะ นี่นะคะ สวยชัดเลยนะคะปริ้น TikTok Shop นะคะ นี่นะคะ TikTok Shop ชัดเจนสวยงาม ต่อไปนะคะเป็นการปริ้น TikTok นะคะ แบบมีใบปะหน้าแล้วก็ใบรายการแพ็คสินค้าอยู่ในใบเดียวนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปปริ้น Shopee นะคะ เรียบร้อยค่ะ ปริ้น LAZADA นะคะ
นี่นะคะ บาร์โค้ด คิว อาร์ Code คมชัด สแกนได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา test สแกนให้เรียบร้อยค่ะ
เครื่องพิมพ์รุ่น วาย เก้าสิบสอง เป็นเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ราคาไม่แรง เหมาะสำหรับผู้ขายออนไลน์ที่เพิ่งเริ่มต้น ใช้งานครอบคลุมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เครื่องพิมพ์ของร้าน Mister Printer นะคะ สามารถปริ้นใบปะหน้าพัสดุพร้อมเลขแท็กของขนส่งต่างๆได้ เช่น ไปรษณีย์ Kerry Best Flash J&T นอกจากนี้นะคะยังปริ้นเว็บไซต์ต่างๆได้ เช่น TikTok LAZADA Shopee และรองรับระบบหลังบ้านอื่นๆ เช่น ShipPop Fillgoods My Order V Rich และ xcommerce ทางร้าน Mister Printer นะคะ จะมีการทำคู่มือเป็นวิดีโอ เป็นรูป เป็นคลิปนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านสามารถทำตามได้ง่ายๆค่ะ ซื้อกับร้านเรานะคะ ปริ้นได้ สแกนได้ ส่งได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ